วิรุตม์บอกกรณีกล่าวหาตำรวจไซเบอร์รับส่วย 600 ล้าน และการทำผิดกฎหมายมากมาย ไม่ได้ยินผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการจริงจังอะไร ซ้ำยังให้นายพลตำรวจเก็บส่วย ยืนลอยหน้าอยู่ข้างๆอีกด้วย ประชุมประจำเดือนกองบัญชาการคือวันส่งส่วยใหญ่ก็ไม่เห็นใครคิดจัดการอะไร แนะสุรเชษฐ์ไหนๆก็ไหนๆเปิดความชั่วตำรวจผู้ใหญ่ให้หมดไปเลย
คือเรื่องนี้จริงเท็จมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่เมื่อมีการกล่าวหาเนี่ยเขากล่าวหาเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนะฮะก็คือผบ.ตร.เนี่ยจะต้องสั่งการให้มีการสอบสวนดำเนินคดี นะฮะแล้วก็ไปสู่บทสรุปว่าจริงหรือไม่ยังไงก็ต้องเรียกคุณอัจฉริยะไปสอบดิสอบปากคำให้ถ้อยคำ เราก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะ
อืม
คุณอัจฉริยะพูดอยู่ 2-3 เรื่องนะฮะที่ผมคิดว่าผบ.ตร.จะต้องทำเรื่องคดีแตงโมก็กรณีที่มีอดีตผบ.ตร.บอกว่าเขาอย่าไปยุ่งเลยอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้เป็นการปฏิบัติมิชอบแล้วนะ
อืม
ทำอะไรไหมนะฮะแล้วที่บอกว่าอะไรนะไอ้บช.ไซเบอร์เนี่ยรับส่วยกัน600กว่าล้านอะไรตัวต่างๆเนี่ย ถ้าเลื่อนลอยก็ดำเนินคดีกับอัจฉริยะเขาไปเลยจะปล่อยให้มันลอยลมหายไปอย่างนี้ไม่ได้หรือทำไม่รู้ไม่ชี้รอเกษียณเนี่ยไม่ได้ นะฮะเราไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะหรือเขาอาจจะทำแต่ไม่ได้บอกเราแล้วเปล่าก็ไม่รู้
อืม
แต่มันเหมือนไม่ได้ทำอ่ะทำก็ต้องบอกต้องพูดดิและไอ้ผู้ถูกกล่าวหาพวกนี้ก็ต้องสั่งพักราชการสำรองราชการอะไร ไม่ใช่บางคนยังมาลอยหน้าออกทีวียืนข้างผบ.ตร.อยู่ก็มีนะไอ้พวกเก็บส่วยอ่ะใช่สื่อเองก็ไม่เห็นถามผบ.ตร.นะ
อืม
ว่าที่อัจฉริยะเขามายื่นหรือเขาพูดออกทีวีนู่นนี่นี่นั่นอ่ะผบ.ตร.ทำไง เราไม่เคยได้ยินนะ
ค่ะ
ผบ.ตร.ไม่ได้พูดเองแล้วสื่อนักข่าวเองก็ไม่เคยถามต้องติดตามนะฮะมันจะได้ล้างๆกันสักทีเรื่องคุณสุเชษฐ์เขาจะถูกไล่ออกไปนะฮะตามที่คณะกรรมการเสนอแล้วก็ผบ.ตร.เซ็นก็ว่าไปแต่ผมก็อยากให้คุณสุเชษฐ์เนี่ยนะฮะ ใช้เนี่ยเป็นโอกาสในการล้างบ้านล้างเมืองด้วย ข้อมูลต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเอามาเปิดเผยให้หมดเลย
อืม
ดำเนินคดีไปถึงพลเอกคนนั้นคนนี้พลตำรวจเอก ใช่ไหมฮะแก๊งนู้นแก๊งนี้เอาให้มันคลาบคาบไปเลยนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันก็เป็นการเล่นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะไอ้คนที่อยากจะให้สุเชษฐ์พ้นไปจากตำแหน่งมันก็มีอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่ามันเป็นการปั้นแต่งพยานฐานอะไรขึ้นมาหรือไม่ ประเด็นอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่แหละ ถ้ามันเป็นไปตามข้อเท็จจริงคุณเชษฐ์เขาก็ต้องยอมรับสภาพอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นไปตามพยานฐาน ส่วนกระบวนการในการที่จะไป ร้องอุทธรณ์ต่อสู้คดีอะไรมีช่องทางก็ว่ากันไปอ๋อมันไม่ดีขึ้นหรอกถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรในการจัดการอย่างจริงจังนะ ถ้าอยู่ในสภาพนี้นะไอ้ปัญหามันก็เหมือนเดิมแหละการวิ่งเต้นการซื้อขายตำแหน่งส่งส่วยมันหายไปมาแล้วตอนเนี้ย นะผมยืนยันแล้วมันไม่ได้หายการส่งส่วย
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ยินผบ.ตร.พูดนะเรื่องปัญหาการส่งส่วยการ
อืม
อะไรต่ออะไรทุจริตประพฤติไม่ชอบผบ.ตร.เขาบอกไงนะอย่าให้มีการเรียกรับไม่ให้เรียกใช่ไหมได้แต่รับได้หรือไงนะ
อืม
<laughs> ที่นั่งรับกันทุกวันเนี้ย นะฝากไว้ที่ฮะไอ้วันประชุมประจำเดือนกองบัญชาการเนี่ยกองบังคับการคือวันส่งส่วยใหญ่นะเขาส่งส่วยกันวันนั้นแหละวันส่งส่วยใหญ่ นะผู้บัญชาการถึงชอบเรียกนะฮะผู้กำกับไปประชุมอยู่ในไกลแค่ไหนก็ให้ไปประชุม เพื่อไปส่งส่วย นะฮะ ปัญหาไอ้พวกไอ้บ่อนการพนันสถานบันเทิงผิดกฎหมายมันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลา นะใครที่ว่าเป็นนักสืบมือปราบอะไรก็ไม่เห็นมันปราบพวกนี้เลย อย่างในนครบาลเนี่ยเคยเห็นไหม มีมือปราบบ่อนไหมเคยได้ยินไหม ใช่ไหมมีแต่ไปไล่จับคนนั้นคนนี้ก็ดีผมว่าคุณสุเชษฐ์เนี่ยควรจะออกมานะฮะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะก็ ทำประโยชน์ให้สังคมได้ ผู้คนอาจจะ อะไรอ่ะ เรียกว่า ให้ความให้เครดิตให้ความนิยมมากยิ่งกว่าไอ้พวกอยู่ในตำแหน่งเสียอีกไม่ใช่สู้กลับก็ไอ้เรื่องนั้นมันคงไปทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
นะได้แต่ซื้อเวลาไปว่าอยู่ระหว่างอุทธรณ์อาจจะใช้เวลาอีกเกือบปีอะไรก็แล้วแต่ทำให้ผู้คนดูว่ามันยังมีช่องทางการต่อสู้อยู่
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่พูดตรงๆมันก็น่าจะยาก แต่อย่าไปทำอะไรนะฮะในการมาเปิดเผยเปิดโปงอย่าทำเมื่อมันจวนตัวไปแล้วมันเหมือนกับว่า โดนเขาเล่นงานไปแล้วแล้วก็มาพูดกลับพูดก็พูดตอนนี้เลยไม่พูดตอนนี้เลยสิใช่ไหมความจริงมันจะสายไปแล้วด้วยซ้ำผมก็บอกตั้งหลายครั้งแล้ว
อืม ค่ะ
ว่าพูดเลยอย่ามาบอกว่าอะไรนะถ้าผมพูดตายกันหมดอ้าว เราเป็นตำรวจเราพูดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะโทษที
อืม
เรามีอะไรอ่ะผู้รักษากฎหมายเมื่อเห็นอะไรที่เป็นความผิดตามกฎหมายมันต้องจัดการ
อืม
เองไม่ได้ก็ต้องรายงานนะฮะเปิดเผยเปิดโปง นะครับ
อืม
บ้านเมืองก็จะดีขึ้น ไม่ใช่ นั่งอมพนำกันแบบว่ากุมไตแต่ละคนเอาไว้จนกระทั่ง ไม่ไหวแล้วทะเลาะกันแล้วก็เอามาเปิดเผยน้ำหนักมันก็ไม่มีครับ ก็ คงยังไม่เกิดอะไรใกล้ๆนี้หรอกฮะนะฮะผบ.ตร.ก็คงจะเซ็นคำสั่งภายใน1 เดือนเนี่ยนะฮะแต่มันไม่จบสักทีเดียวไงมันยังมีช่องทางการร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม นะถ้าไม่พอใจก็ไปฟ้องต่อศาลปกครองศาลปกครองก็ต้องใช้เป็นปีเวลา คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็มีนั่นแหละ30 วัน 60 วัน นะฮะก็ทอดเวลาไปได้เพราะฉะนั้นใกล้ๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณสุเชษฐ์ไม่ต้องรอให้ผบ.ตร.เขาสั่งอะไรหรอกครับมีอะไรก็มันเป็นหน้าที่ที่หน้าที่พลเมืองดีอ่ะ ในการที่จะเปิดเผยเปิดโปงข้อมูลความชั่วร้ายต่างๆในระบบราชการออกมาให้มีการจัดการครับไม่ต้องไปรอ